ก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการปลูกผักปลูกต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ในสวน เกษตรนะครับ ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของการปลูกผักนะครับ ตอนนี้ผักก็มีหลายๆอย่างที่ ออกฝักออกลูกผลผลิตกัน ก็ เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาว เป็น ถั่วพูนะครับ ถั่วพูก็ยัง ติดลูกได้กินอยู่เรื่อยๆครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีบวบ บวบก็ได้ปลูกไว้4ต้นนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มติดลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าลูกจะโตแค่ไหน ว่าต้นก็ไม่ใหญ่นะครับ บวบต้นไม่ใหญ่ แต่ว่าติดลูกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าลูกจะใหญ่หรือเปล่า ครับ อันนี้ถั่วพูก็ อายุก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ เพราะปลูกมา นาน แล้วก็เก็บกิน ไปหลายรอบแล้วครับ ถั่วพู วันนี้ก็จะมา ให้ดูในส่วนของถั่วฝักยาวเป็นพิเศษนะครับ ถั่วฝักยาวรอบนี้นี่ ค่อนข้างจะงามแล้วก็สวยนะครับ ฝักสวย ฝักค่อนข้างยาวมากนะครับ ซึ่งรอบนี้นี่ ก็จะปลูกโดยมี มุ้งคลุมนะครับ ถั่วฝักยาว ซึ่งมุ้งคลุมก็จะช่วยกันในเรื่องของ แมลง นะครับ ได้ระดับหนึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างโอเค นะครับ ดูครับ ฝักค่อนข้างจะ ติดสวย นะครับ แล้วก็ติดค่อนข้างจะเยอะอยู่ ซึ่งการปลูกก็ปกติผมก็จะปลูกโดย ไม่ใช้สารเคมีใดๆนะครับ จะเป็น NC 100% ซึ่งถั่วฝักยาวก็ได้ทดลองมาหลายรอบนะครับ ทดลองปลูกมาหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ถือว่าประสบความสำเร็จ ก็คือยังมีการกวนของพวก มดแมลงอยู่นะครับ รอบนี้ก็มีมดนะครับ มดดำเป็นมดดำ ซึ่งมดดำเท่าที่ดูก็ ไม่ทำลายผลผลิตนะครับ หรือว่าทำลายดอก ซึ่ง ถั่วก็ยังออกดอกออก ฝักได้ตามปกตินะครับ ถึงแม้ว่าจะมีมดดำมารบกวน นี่ครับมดดำแบบนี้ มดดำตัวเล็กๆนะครับเนี่ย แต่เท่าที่สังเกตดูมันก็ไม่ได้ทำลาย พวกดอกหรือว่า ฝักของถั่วฝักยาวนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องดูไปเรื่อยๆ ซึ่งถั่วฝักยาวล็อตนี้ค่อนข้างจะงามดีนะครับ เนี่ยจะมีมดค่อนข้างเยอะแต่ก็เท่าที่สังเกตดูไม่ทำลาย ดอกแล้วก็ ฝักถั่วฝักยาวนะครับ หรืออาจจะเป็นว่าช่วงนี้อากาศไม่ร้อนนัก ทำให้แมลงไม่เยอะก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่เท่าที่ดูรอบนี้นี่ถือว่า ค่อนข้างจะ โอเคนะครับ ฝัก ออกมาสมบูรณ์ แล้วก็แมลงก็ถือว่าไม่รบกวนนะครับ ก็เลยเอา วิธีมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อใครที่จะปลูกถั่วฝักยาว เดี๋ยวถ้า รอบนี้ผลผลิตออกมาดีก็อาจจะขยายเพิ่มแปลงไปนะครับ การรดน้ำของเราก็จะรดวันละครั้งนะครับ คือรดช่วงเย็นรอบเดียวนะครับ จะรดช่วงเย็นโดยใช้น้ำบาดาลครับ นี่ครับฝักชุดนี้นี่ค่อนข้างจะยาวนะครับเนี่ยดู น่าจะ50-60 เซนนะ ฝักยาวอยู่ ก็โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ